3 2 1 อ่ะ
ครับผม
วันนี้ถือว่าเป็นอีเวนต์ยิ่งใหญ่ที่เราจะได้โช่ว์ความ
คู
ใช่
หวานกัน
อืมโอ้
อืม
<laughs> ใช่ครับ
เออเออ
ก็เป็นอีเวนท์ที่ดีครับก็คือช้าง Cold Brew Cool Club เขาก็จัดเขาเรียกว่า Club Championship
อืม
ปีนี้ 2024 นะครับก็คือเป็น
ใช่ค่ะ
อืม
อีเวนท์ที่เชิญชวนแบบทุกคนมาเล่นกอล์ฟกันเป็นคู่ครับ
อืม
มาไม่ว่าจะเป็นคู่แบบไหนก็ตามมาเล่นด้วยกันนะครับ
เพื่อนคู่รักได้หมดเลย
ถูกเพื่อชิงรางวัลสุดพิเศษไปตีกอล์ฟแบบ Exclusive ที่ไหหนานครับผม
แต่เมื่อกี้บนเวทีนี้เจมาพูดเต็มปากเต็มคำว่า
ครับ
อะไรนะแฟนผมเออ
แฟนผมเนี่ย
แฟน
ยังไง
ใช่ครับใช่ครับใช่
เออ
มันยังไงคะ
ก็มันก็เป็น
ความจริง
ความจริงครับผมก็พา
เออ
ก็
แฟนมาตีครับผมพาน้องมาตีครับใช่
เออ เออก็เลยพาแฟนเข้าวงการกอล์ฟด้วยเลย
เออ
จริงๆก็มีครับคือด้วยความที่ว่าเราก็เล่นอยู่แล้วตลอดเวลาใช่ไหมครับเขาก็จะเหมือนแบบ
อืม
มีถามบ้างเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรตียัง
อืม
อยากแบบว่าอยาก
ไง
เออ
อยาก
เข้าใจสิ่งที่เขา
เข้าไปสัมผัส
เอ
ชอบใช
ใช่ครับ
อ
่
แล้วน้องพายเราไปตีแล้วเป็นไงลูกวงการ
แล้ว
สองครั้ง
กอล์ฟ
วันนี้ได้สับ
ที่สอนไป
จริง ใช่จริงๆยังไม่เคยออกรอบยังไม่เคยไป
เออ
อ่า
สนามค่ะแต่ว่าลองแบบว่าตีเล่นๆดูอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นกีฬาที่ยากกว่าที่คิดมากๆเลยต้องใช้สมาธิเยอะมากแต่ว่าครูเก่ง
เออ เออ เออ
เขาเป็นครูที่ดีป่ะเขาพายเขาเป็นครูที่ดีป่ะ
เออ
เป็นครูที่ดี
เออ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
จริงๆทำไมเราเกมยอมสอนปกติเวลาคนเป็นแฟนกันก็จะไม่ค่อยสอนเรื่องขับรถสอนอะไรพวกนี้กลัวทะเลาะกันอะไรเงี้ย
จริงๆถ้าพูดถึงกอล์ฟเนี่ยผมอยากสอนคืออย่าใช้คำว่าสอนใช้คำว่าแนะนำดีกว่าอธิบายให้ทุกคนฟังว่าจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะไรอย่างนี้คือไม่
อืม อ่ะ
เออ
ว่าจะเป็นเพื่อนๆคนไหนก็อธิบายได้ผู้ใหญ่หรือท่านไหนเราก็จะยินดีอธิบายอยู่แล้วครับแต่ถ้าพอเป็นน้องเนี่ยหลายๆคนมองว่าแบบเอ้ยหรือคนที่เป็นแฟนเนี่ยจะมองว่าจะทะเลาะกันแต่จริงๆแล้วไม่ครับคือผมว่าน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นด้วยซ้ำ
เออ เออ เออ
ไม่มีหยุ่มกันเลยใช่ไหมคะ
เอาอยู่
ต้องถามเขาเวลาผมอธิบายบอกสมมติแบบเออแบบ
เออเป็นไงเอาพาย
หยุ่
น้องพาย
พาย
มไหมคะ
อ่ะ
นิ่งๆนะ
พาย
พายไงบ้างไหม
น้องพายเหมือนมีอะไรในใจอยากจะพูดลูก
ใจ แบบจริงๆอยากหยุ่มไหมคะ
บางทีเวลาคือเวลาตีอะค่ะมันต้องใจเย็นๆ
เออ อ่
เออ
หนูก็จะแอบใจร้อนนิดนึงแล้วเขาก็จะแบบ
า
อ๋อ
แก้อยู่นั่นแหละบางทีก็มีความอยากหยุ่มนิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเข้าใจค่ะเป็นอาจารย์ลูกศิษย์ต้องเชื่อฟัง
เออ
เอ
โอ้ขอบคุณ
เออ
อ
ครับ
แล้วฝีมือเป็นไงลูกศิษย์ฝีมือเป็นไงคะพี่เจมส์
อันนี้ คนนี้เออเป็นไงบ้างคะ
ดีครับคือเขามีทักษะเรื่องแบบ การออกกำลังกายการเต้นที่ดีครับเพราะฉะนั้นก็คือวงสวิงกอล์ฟก็คล้ายๆกันท่าเต้นท่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราจัดระบบร่างกายได้
อ่า มี movement ที่ดี
ถ้ามี movement ที่ดีมันก็จะทำให้ง่ายขึ้นเยอะครับ
เอออันนี้จะพาออกรอบเมื่อไหร่จะเริ่มพาออกรอบเมื่อไหร่
ต้องถามเขาว่าเขาพร้อมจะออกรอบเมื่อไหร่ครับ
เออ
ก็
พร้อมไหมคะพาย
ยังกลัวๆอยู่นิดหน่อยค่ะ
ครับ
แต่ขอเวลาอีกนิดนึงค่ะ
เออ
ครับแต่ตีโอเคครับวงสวิงค่อนข้างดีเลยครับแล้วก็เป็นคนที่อย่างที่บอกใจเย็นครับ
เออ
เออ
ใช่
เออ
ใส่ใจเนาะ
ดีครับ ครับผม
ครูเขาใส่ใจเนาะ
ผมก็ดีใจที่ถ้าเขาอยากจะมาตีด้วยเพราะมันก็ทำให้เราได้แบบไปตีกับเขาด้วยมันก็เป็นเรื่องดีครับ
รู้สึกไงที่เขาอยากมาอยู่ในสัมผัสโลกของเรา
รู้สึกดีรู้สึกดีใจที่เขาเปิดรับกับสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็อยากจะทำอย่างนั้นเช่นกันอะไรที่เขาชอบเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบบให้เวลาซึ่งกันและกันต่อให้เราไม่ทำในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเราก็ควรจะเรียนรู้
อืม อืม
เปิดโลกดูไปกับเขาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอะไรต้องเรียนรู้ใหม่บ้างไหมกับของน้องที่เราต้องเข้าไปสัมผัสอยู่ในโลกของน้อง
เรียนรู้กันอีกไหม
อืม
บ้าง
ก็มีเรื่องของ เพลงใช่ไหมครับเพลงแล้วก็วงดนตรีอะไรอย่างงี้น้องก็ชอบวงดนตรี
อ่า เออ
อ่า
ชอบบอยแบนด์เกาหลีอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
เรา ตามไปติ่งเงี้ยเหรอ
นี่ไงเราต้อง
คือเราก็ต้องรู้ว่าเขาคนนี้เป็นใครวงชื่ออะไร
อ่า
อ๋อทำกันบ้าน
อย่างตอนไปเกาหลีก็เขาอยากไปเที่ยวที่ไหนที่มันเป็นเราก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
ตามรอย อ่
เออ
ให้เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขครับ
า
เรามีต้องแบบเป็นหนึ่งในบอยแบนด์บ้างไหมคะ
เออ
อะไรนะคะ
ต้องเป็นหนึ่งในบอยแบนด์
แบบว่าเป็นหนึ่งในบอยแบนด์
อ๋อเขาได้ทรงได้อยู่นะคะเขาก็
เอ
อ่
เต้นร้อง
อ
า
เก่ง
อยู่เมนอะไรน้องพาย
แต่ หนูชอบ NCT ค่ะ
อ่าเขาเพิ่งมาไทยด้วยนี่
อ่า
ใช
เออ
่ไปดูมาค่ะ
ไปดู แล้วพี่เจมไปด้วยไหม
ต้องพาพี่เจมส์ไปด้วย
ถ้ามีตั๋วก็ไป
ใช่แต่แบบว่าจองไม่ได้ก็เลยแบบไม่
อ๋อ
ใช่
ได้ไปแต่เขาพูดตลอดเลยค่ะว่าเขาอยากไปด้วยถ้ามีโอกาส
ครับ
เออ
เนี่ยก็ต้อง
ใช่ใช่
อ่า
ขอบคุณเขาเพราะว่าเขาก็เหมือนพยายามเข้าใจในสิ่งที่เราชอบ
อ่า
เราเองก็อยากจะเข้าใจในสิ่งที่เขาชอบเหมือนกัน
เออ
ครับ
ว่าแบบ
คือพี่เจมส์ก็พยายามศึกษาว่าศิลปินมีใครชื่ออะไรยังไงอะไรอย่าง
ต้องจำไว้บ้างครับสักคนสองคนก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจำได้
อ่ะอย่างเมนวง NCT น้องชอบใคร
พูดพูดนะ
เออ
บอกนะชอบ
ได้อุ้ย
เออ
น้องมาร์คครับผม
อ่านี่นี่นี่
ใช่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 ครับ
นี่ดูจริง
เออเห็นไหมล่ะ
เก่งมากเยี่ยม
ครับ
ออก step
เออ
ขอบคุณครับ
หรือยังพี่เจมส์เริ่มออก step แบบ
ยัง
เออ
ดูคลิปดูอะไร
ยังยังยัง
เออเดิน
ต้องปั๊บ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 
ยังยังครับ ยังยังยัง
ยังเหรอ
แต่เขาได้เคป๊อปเก่าๆนะคะ
อ่
เหรอ
รู้จักนะ
า
ไซเหรอฮะกังนำ
sorry
อ๋อ
อ๋อนึกว่าจะมี
รุ่นนั้นเลย
เขาหนุ่มคนอื่นนี่คือเราโอเคใช่ไหมเผื่อ
ใช่
แบบมีแอบหึงแอบ
แบบผู้ชายบางคนอาจจะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยไหมคะอ่าแล้วเขาแบบปลื้มหนุ่ม
หมายถึงผมเหรอครับไม่เลยครับคือ เราเห็นเขาแบบนั่งดูแบบเขาแบบมีประกายอ่ะอันนั้นอ่ะคือสิ่งที่เราอยากเห็นมากกว่าคือ
อ่า
ให้เขามีความแบบ อยู่กับเราแล้วเขาเป็นตัวของเขาเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะดูหรือจะทำอะไรก็ตามคือผมว่าอันนั้นคือเสน่ห์ของการที่แบบเราได้รู้จักกันครับ
เออ เออ
ๆเพราะ
อืม
ตา
อย่างโบอย่างเงี้ยเขายังงอนเลยที่แบบอเล็กชมอาหารว่าเอออะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบบางคู่ก็เลยอาจจะมีว่าแบบ
แบบแบบมันไหม
ไม่ครับไม่เรารู้สึกว่าแบบเราพยายามเข้าใจดีกว่าอะไรอย่าง
นะคะ
อืม
อืม
งี้เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แล้วแต่คู่ครับไม่ไปคอมเมนต์ตรงนั้นดีกว่าใช่
อ่ามันมีอะไรที่แบบคิดต่างกันไหมเห็นไม่ตรงกันบ้างไหมพี่
เออ
มีไหมครับ
อืม ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบเรื่องใหญ่ขนาดนั้นนะมันเหมือน
ใหญ่อ่า
มีถึงมีก็คุยกันครับ
เป็นการ เถียงกันสนุกสนุกมากกว่า
เออ
อ่า
ใช่ไม่ได้
ถึงมีก็จะมานั่งแบบถกเถียงกันคุยกันแบบสนุกสนุกว่าเอ้ยแบบ
โอ้ อ๋อแล้วแบบสนุก
แล้วสุดท้ายเรา ใช่สนุกครับก็แบบคุยกันว่าแบบเอ้ยแบบมันอย่างเช่นคำนี้อ่านว่าอะไร <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางทีแล้วก็มีคุยกันบ้างมีอธิบายคุยกันไปคุยกันมาก็เป็นการดีเบตกันให้แบบเอ้ยโอเค
ออกความคิดเห็น
จบก็จบ
ครับ
ใช
เออจริ
ใช่ใช่ครับ
่
งๆแบ่งเวลากันยังไงครับลูกตอนนี้หรือว่าส่วนใหญ่ก็ทำงานด้วยกันได้เจอกันบ่อยอยู่แล้ว
เออ
อืมช่วงนี้หนูจะแบบถ่ายละคร
ใช่
อืม
เยอะนิดนึงค่ะใช่แล้วก็แต่ว่ามีการแบ่งเวลามาเจอกันตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออพาไปทานข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยกันนะคะก็อย่างน้อยหาเวลาสัปดาห์ละวันหรืออะไรเงี้ยที่เราได้
ใช่ครับ
อ๋อ
วันสองวันถ้ามีโอกาสก็คือไปเจอเขาทานข้าวเย็นก็ไปอะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่ว่าแบบ
อ่า
ไม่ได้บ้านไม่ได้อยู่ไกลกันมากอะไรเงี้ยไปเจอกันได้หรือไม่ก็บางทีก็มาเจอกันที่บ้านผู้จัดการ
อ่า
อืม
อ่า
เป็น activity ที่เคยทำกันอยู่แล้วเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอะไรที่เราแบบอย่างน้อยเราได้เจอเขาตลอดต่อให้แบบยุ่งก็หาเวลาให้กันละกันครับ
อ่า อ่า แล้วเวลาแบบไม่เจอกันนานๆอะไรเงี้ยต่างคนต่างทำงานหนักอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
moment อ้อนมีไหมคะพี่เจมส์
มีครับมี
เราอ้อนเขา
ใครเอา
หรือเขา
ก็ทั้งคู่นะครับทั้งคู่ก็
เอ้ ย
แบบโทรแบบเอออยากคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยสะดวกไหมครับอะไร
อ่
เสียง
อย่างเงี้ย
า
สองก็มา
ใช่อ๋อไม่ต้องไปถ่ายแล้วอ๋อโอเคโชคดีนะครับคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยมีครับมี
เออ
มีครับมี
น้องพาย เสียงพี่เขาเปลี่ยนไหมตอนเวลาเขาอ้อนเราเราจะรู้เลยไหมว่าเอ้ย
เออ
เขามีแบบเออ
อันเนี้ยอ้อนแล้ว
เปลี่ยนค่ะเขาก็อ้อนนะคะเขาก็มีเสียงสองแบบเสียงเล็กๆน่ารักของเขา
เออ แล้ว
เออ
จริงๆเล็กกว่าเมื่อกี้ที่เขาทำด้วย
ว้าว
เออ
ครับ
แล้วพายมีไหมอ่ะพายก็เสียงเล็กอยู่แล้วนะ
เอออย่างพายมีเสียงสองเสียง
มีค่ะมีหนู
มีเสียงสองอีกไหม
สองไหม
ว่าจริงๆมันปกติกับคู่แหละเนาะที่แบบเออบางทีเราก็อยากแบบอ้อนใครสักคนอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยก็
เออ
เออ
เออมี moment แบบนี้ค่ะ
เหมือนเออเหมือนต่างคนต่างเป็น safe zone กันไหมคะมันดูเหมือนแบบคู่เราแบบเป็น feel แบบ
เออลงตัวมาก
ครับรู้สึกอย่างนั้นนะรู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่กับเขาได้ไปทำกิจกรรมแล้วรู้จักหรือคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกปลอดภัยจริงครับ
แต่ชินแล้วเนอะทุกวันนี้เพื่อนแซวเรื่องความหวานความอะไร
เออ ได้
หรือว่ายังเขินอยู่
ก็ดีใจครับใครแซวก็ดีใจเรารู้สึกแบบ
เออ
เวลาสมมติอย่างเมื่อกี้ในงานทุกคนก็แซวเราก็รู้สึกแบบเออ
เออ
เขาคง happy ที่เห็นเราเจอคนที่แบบ
เออ
เราอยู่ด้วยเรา happy อะไรอย่างเงี้ยครับแค่นี้ก็ถึงแซวยังไงก็ยังเขินไปตลอดแหละครับ
เออ
เป็นหนุ่มคลั่งรักเนาะหลายๆคนบอก
เออ
เออ
ครับ
เป็นหนุ่มข้างรักไปแล้วค่ะ
ดู ดูข้างรักมาก
ใช่ก็ผมก็ยอมรับมาตลอดครับว่า
เจมส์
เออ
จริงๆพอถึงเวลาได้มีโอกาสได้รักจริงๆอะเราก็
โอ้ย
เออ
เออ
รักให้สุด
เอา
เออ
ให้สุดทุกอย่างที่เรามีครับคลั่งไม่คลั่งหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเรามีอะไรเราก็ให้เขาให้ได้มากที่สุดครับ
เออ
แฟนๆก็บอกได้เห็นเจมส์ในอีก
อืม
มง
มุมมองหนึ่งเลยพอ
นี่มุมมองเออ moment เนี่ย
หนูยืนเฉยๆสวยๆเลยลูกหนูม
มีความรักแล้วอะไร
เออ
งแล้วตอนนี้ยืน
พายยืนพายยืนเฉย
สวย
เออมงลงมากตอนนี้
ชอบ แบบเขาพูดเหมือนหนูไม่อยู่ตรงนี้เลย
เออเออ
ขอบคุณค่ะ
เราอะมงลงมากพอไอ้พาย
ขอบคุณค่ะ
ๆเออโอเค
เออ อ่ะเดี๋ยวผลงานปีนี้มีอะไรบ้างของเจมส์
จ้ะ
ผมมีละครเรื่องน่านฟ้าชลาลัยครับ
อืม
ค่ะ
on air ช่วงน่าจะกลางปีนี้ฮะแล้วก็ มีงานอื่นๆบ้างมี YouTube มีนู่น
อืม
อืม
มีนี่ที่กำลังทำอยู่เหมือนกันครับผมใช่
จ้ะ
แล้วปีนี้รับละครได้อีกไหมเจมส์
ถ้ามีโอกาสก็จะรับครับผมถ้ามีแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดกล้องครับก็น่าจะผู้ใหญ่กำลังคุยกันอยู่ครับตอนนี้
อ่า
อ่ะอย่างของพายล่ะลูก
พายตอนนี้ปิดกล้องไปสองเรื่องค่ะมีอุบัติรักเกาะสวรรค์แล้วก็รักหักหลังค่ะแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำใจของเจ้าอยู่
อืม เออ อ่า
ใกล้จะปิดกล้องแล้วค่ะน่าจะประมาณพฤษภาไม่แน่ใจ
ค่ะโอเคได้ขอบคุณนะค
ใช่
โอเค
ขอบคุณนะ
ะ
นะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ